สวัสดีค่ะ คลิปนี้พบกับ MFC Fund Update โดยคลิปนี้เราจะมาอัปเดตกองทุน MGF กันอีกครั้งค่ะ ในเดือนกรกฎาคม ตลาดหุ้นสหรัฐทั้ง 3 ตลาดหลัก ได้แก่ดัชนี Dow Jones S&P 500 และ NASDAQ Composite ปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ 3-4% นำโดยหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่ที่ได้ประโยชน์จากอุตสาหกรรมปัญญาประดิษฐ์หรือ AI โดยได้ปัจจัยบวกดังต่อไปนี้ 1. ความคาดหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐจะยุติวงจรดอกเบี้ยขาขึ้น ซึ่งปัจจุบันตลาดคาดว่าธนาคารกลางสหรัฐจะคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายนที่ระดับ 5.25 ถึง 5.50% ไปจนถึงสิ้นปีนี้ ซึ่งจากสถิติย้อนหลังที่ผ่านมา หลังจากที่ธนาคารกลางสหรัฐขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งสุดท้าย ตลาดหุ้นสหรัฐมาจะให้ผลตอบแทนเป็นบวกในระยะเวลา 1 ปีถัดมา 2. เศรษฐกิจสหรัฐไตรมาส 2 ขยายตัว 2.4% เมื่อเทียบไตรมาสต่อไตรมาส ทำให้ประเด็นภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐอาจจะยังไม่เกิดขึ้นในปีนี้ โดยล่าสุดโมเดล GDP Now ของธนาคารกลางสหรัฐ สาขาแอตแลนตา คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจสหรัฐไตรมาส 3 จะขยายตัว 3.90% เมื่อเทียบไตรมาสต่อไตรมาส ข้อมูลณ 1 สิงหาคม 2566 3. ปัจจุบันมีบริษัทจดทะเบียนรายงานผลประกอบการไตรมาส 2 ออกมาแล้ว 459 บริษัท และกว่า 79% รายงานผลประกอบการสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาด โดยมีกำไรรวมมากกว่าคาดที่ 7.42% สำหรับเดือนสิงหาคม ตลาดหุ้นสหรัฐอาจมีความเสี่ยงจาก upside ที่เริ่มจำกัด สะท้อนจาก valuation ที่ตึงตัวมากขึ้น โดยดัชนี NASDAQ 100 มี forward PE อยู่ที่ระดับ 25 เท่า และดัชนี S&P 500 อยู่ที่ระดับ 19 เท่า มากกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 10 ปี ทำให้ตลาดมีโอกาสปรับฐานในเดือนนี้ ซึ่งปัจจุบันตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวลดลงจากจุดสูงสุดในเดือนกรกฎาคม มาแล้วประมาณ 3-4% จากประเด็น Fitch Ratings ปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของตราสารหนี้สหรัฐ จากระดับ Triple A หรือ 3A เป็น Double A+ หรือ 2A บวก อย่างไรก็ตาม การปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของตราสารหนี้ภาครัฐของสหรัฐ จาก Triple A หรือ 3A เป็น Double A+ หรือ 2A บวก ไม่ใช่ครั้งแรก เพราะเคยเกิดขึ้นแล้วในปี 2554 โดยสถาบันการจัดอันดับ Standard & Poor's หรือ S&P ทำให้เรามองเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นเพียงเซนติเมนต์เชิงลบในระยะสั้น และมองเป็นโอกาสทยอยลงทุนเมื่อตลาดย่อตัว เราคงน้ำหนักการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐเป็น neutral โดยเน้นลงทุนในหุ้นเติบโตคุณภาพดี เรามองว่าการกระจายการลงทุนในหุ้นทั่วโลก นอกเหนือจากหุ้นสหรัฐเพียงภูมิภาคเดียว เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งในการลงทุน เนื่องจากปัจจุบันตลาดหุ้นสหรัฐเริ่มมี valuation ที่ตึงตัวมากขึ้น กองทุน MGF เป็นกองทุน Feeder Fund เน้นลงทุนในกองทุนหลักเพียงกองทุนเดียว คือกองทุน Threadneedle Lux Global Focus Fund บริหารจัดการโดย Columbia Threadneedle Investment ซึ่งเป็นบริษัทจัดการการลงทุน มูลค่าทรัพย์สินภายใต้การบริหารจัดการ 68,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ และมีผู้ร่วมทำงานกว่าทั้งหมด 2,500 คน โดยเป็นทีมผู้เชี่ยวชาญในการลงทุนกว่า 650 คนทั่วโลก ข้อมูลณ 31 มีนาคม 2566 โดยกองทุนหลักได้รับ Morningstar 5 ดาว และ Morningstar Sustainability 5 ลูกโลก กองทุนหลักบริหารจัดการเชิงรุก หรือ Active Management โดยคัดสรรหุ้นเติบโตคุณภาพดี ที่สามารถเติบโตได้ดีในระยะยาว โดยใช้หลัก Five Forces กองทุนหลักมุ่งเน้นการลงทุนในหุ้นเติบโตคุณภาพดี ที่มีองค์ประกอบของ ESG โดยคัดสรรบริษัทที่มีความได้เปรียบในการแข่งขันที่เติบโตอย่างโดดเด่นและยั่งยืน ที่มีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่ดีกว่าตลาด ทั้งในช่วงตลาดขาขึ้นและตลาดขาลง พอร์ตการลงทุนมีลักษณะ High Conviction ลงทุนในหุ้น 30-50 บริษัท และมีระยะเวลาการถือครองหุ้นเฉลี่ยประมาณ 3-5 ปี พอร์ตการลงทุนปัจจุบัน ณ 30 มิถุนายน 2566 สำหรับ Country Allocation กระจายการลงทุนในสหรัฐ 59.4% ยุโรป 19.6% ญี่ปุ่น 7.1% อินเดีย 6.6% สำหรับ Sector Allocation กระจายลงทุนอยู่ในกลุ่ม Information Technology 24.8% Financials 19.8% Healthcare 15.2% และ Industrials 12% โดยตั้งแต่ต้นปีกองทุน MGF สามารถสร้างผลตอบแทนบวก 12.13% ข้อมูลณ 11 สิงหาคม 2566 สำหรับผู้ลงทุนที่มีกองทุน MGF อยู่ในพอร์ตแล้ว หากมีกำไรสามารถขายทำกำไรส่วนเกินทุน หรือถือลงทุนต่อได้ค่ะ โดยสัดส่วนการลงทุนไม่ควรเกิน 30% ของพอร์ต สำหรับผู้ที่ยังไม่มีกองทุน MGF หรือมีอยู่ในพอร์ตน้อย สามารถทยอยลงทุนเมื่อตลาดย่อตัว ตามสัดส่วนและความเสี่ยงที่ยอมรับได้สำหรับการลงทุนระยะกลางถึงยาว สำหรับท่านที่สนใจลงทุน สามารถติดต่อขอรับข้อมูล และคำแนะนำเพิ่มเติมได้ที่บลจ. MFC ค่ะ และทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับกองทุน MGF พบกันใหม่ใน MFC Fund Update คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อนขอบพระคุณค่ะ